ของคาโยเอ๊ะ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 ทำไม ทำไมพื้นหลังมันเป็นอย่างนี้ช่วยด้วย เปลี่ยน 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 ของคาโย แมวน้อยผู้ชื่นชอบน้ำส้ม และกำลังค้นหาสิ่งใหม่ๆรอบตัวคาโยโนะ ออเรนจิรายงานตัว ของคาโย A cat who loves the orange juice and finding a new thing around myself. Kayo no Orange is here. วันนี้ก็มาแนะนำตัวสั้นๆกันนะครับผม ผม คาโยโนะออเรนจินะครับผมหรือจะเรียกสั้นๆว่าคาโยก็ได้นะครับผมเป็น VTuber หน้าใหม่ที่จะมี live debut ในวันที่ ยี่สิบ I am Kayo no Orenji. You can call me Kayo. I will have a debut stream on twenty December at twenty o'clock. อย่าลืมมาเจอกันตอนสองทุ่มในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับผม บ๊ายบาย คาโย out.